สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนด้วยนะครับนี่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับที่เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเป็นกิจกรรม อะไรไปไม่ได้นะครับเป็นตรงนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่าสิทธิ์เข้าถึงล่วงหน้านะครับ3วันนะครับจริงๆมันจะมานู่นเลยนะครับนี่ วันที่นู่นแหละกับวันศุกร์ปะนะครับผมมีให้ทดลองก่อนด้วยนะครับตรงนี้นะครับเป็น AC นะครับ เป็นของ Hyperbook เลยนะครับนี่เราไปทดลองก่อนได้ นี่เลยครับ บึ๊บ สโคปใหม่อีกแล้ว บึ๊บ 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 สโคปใหม่อีกแล้วนะครับโอ้โหเท่จัดนะครับผมไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวหมุนให้ดูก่อนเดี๋ยวที่เหลือไปดูในธีมนะครับผมเนาะ สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าใช้โทเค็นค่อนข้างเยอะมากนะครับมีท่าทาง ไอซ์วอลนะครับแล้วก็เป็นกระเป๋าระเบิดนะครับผมนะมา100เพชรครั้งแรกครับไปครับบึ๊บโอ้โหโทเค็นรัวๆอันนี้ก็ติดเพชรครับบึ๊บ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหมุนให้ดูสักได้100โทเค็นแล้วกันครับ ออกไหมครับ150เฮ้ย บับโอ้ระเบิดมานะครับ ระเบิดมานะ อ่ะอีกสักรอบครับบ๊บ โอเคนะครับ อีกรอบนึงอ่ะแถมบ๊บ ประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ ถือว่า ยังมีออกอยู่ถ้าไม่ออกนี่ก็เกือบเหมือนกันนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้369 99 69แล้วก็69นะครับตัวนี้แพงนะ AC แพงมากนะครับ มันอยู่เป็นของ Hyperbook นะครับผมนะครับวันที่8ก็ เสียวอูมาแล้วนะครับวันนี้3วันที่8ก็วันเสาร์เนาะอาทิตย์นี้แหละนะครับผม เตรียมตัวรอได้เลยนะครับ ก็ อยู่ตรงห้องแลบนี่ครับผมเป็น Hyperbook นะครับตรงนี้ วันนี้มาก็น่าจะครบเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้มา ตัวนี้มาตัวนี้มาตัวนี้มาครบเลยนะครับ4ชิ้นนะครับผมเนาะ Hyperbook นะครับ ตัวนี้นะครับผมครบแล้วนะครับผมก็ห้ามพลาดนะครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับอย่าลืมเล่นกิจกรรมสายฟรีกันด้วยเด้อนะครับ อย่าลืมนะครับผมหลักๆก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับเนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ